วันนี้เราจะพามาที่ร้านคำปันไก่ย่างเห็นไหมคะอ๋อ
อ่าเป็นไงร้านอาหารข้างในเป็นอะไรคะพี่
เป็นอาหารแนวอีสานนะคะอยากให้
ได้ข่าวว่าอร่อยมากใช่ไหม
ใช่อาหารก็อร่อยมาก
เนี่ย คิดดูนะคะมาไกลจากรังสิตมุ่งหน้ามากินคำปันไก่ย่างเพราะพี่พัดบอกว่าครูพักมาเถอะอร่อยมาก
ใช่ ใช่ใช่อร่อยอร่อยจริงๆอ่ะ confirm
โอ้โหถ้าไม่อร่อยเนี่ยโดนเลยอ่ะโดนเลยนะโอเคไหม
ใช่ โดนโดนเลยโอเคจัดไปเลยค่ะไป
โอเคมามามาตามมาตามมา โอ้บรรยากาศไฮโซหรูหรามากๆเลย
ค่ะ เป็นไงคะหรูหราไหม
หรูหรามากหรูว่ามากมากโอ้โหนะเดี๋ยวเราไปทานกันเนาะเราได้รับเกียรตินะคะจากเจ้าของร้านของเราเลยนะคะคุณพัทริตาหรือคุณฝ้ายนะคะอ่าขอเรียนเชิญค่ะคุณฝ้ายสวัสดีค่ะ
หรูหรา อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณฝ้ายสวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยนะคะเป็นเกียรติมากเลยนะคะที่ให้อ่าชิมอาหารที่ร้านมารีวิวที่ร้านนะคะไม่ทราบว่าที่ร้านของคุณฝ้ายมีอะไรยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะยิน ก็ที่ร้านดัดหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นไก่ย่างค่ะไก่ย่างจะเป็นหนังกรอบเนื้อนุ่มเนาะแล้วก็จะเป็นอาหารอีสานเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเราจะใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วก็น้ำปลาร้าเนี่ยก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลย
ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ อืมแล้วก็มีอาหารอีสานทั้งหมดเป็นอิสลามด้วยใช่ไหมคะอ๋อก็จะไม่มี
ใช่ค่ะเป็นอิสลามก็คือฮาลาลทานได้เลยไม่มีหมู
แล้วร้านตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนโรจนะนะคะขาเข้าตัวเมืองอยุธยาค่ะอยู่ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์สาขาโรจนะค่ะ
อืมแล้วเห็นคุณป้ามีอีกสองสาขาสองร้านด้วยเป็นร้านอะไรคะที่สองอย่าง
ก็เป็นร้านอ่าก๋วยเตี๋ยวผักหวานค่ะแล้วก็อีกร้านหนึ่งเป็นร้านอันเกิมร้านอาหารเวียดนามซึ่งทำกับหุ้นส่วนค่ะ
อืมโอ้เยอะแยะเลยเดี๋ยวยังไงวันหลังเราไปขออนุญาตพาไปเอ้ยไปชิมอีกอีกสองร้านด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้มีอาหารอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณฝ้ายช่วยแนะนำหน่อยนะคะเมื่อกี้สั่งไปหลายรายการเลยนะคะอ่านะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้น้องมาเสิร์ฟเลย
อืมเห็นพี่พัดบอกว่าที่เด็ดของที่ร้านก็เลยสั่งมาหลายๆอย่างนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่า
นี่เมนูนี้เลยค่ะ
นี่
มีอีกนะคะ
มาแล้วต้องสั่ง
อ่าได้ได้
เดี๋ยว อันนี้จะมีสามอย่างก่อนเนาะจะเป็นส้มตำ
อ่าสามอย่างก่อน
อ่าตำลาวใส่บัวค่ะ
เออ
ใช่แต่น้ำปลาร้านี่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยจะเคี่ยวเองเลยค่ะเคี่ยว
อืม สุกด้วยสุกเรียบร้อยแล้ว
เคี่ยวใช่ค่ะ
เป็นไงคะกลิ่นครูพัก
เคี่ยวหลายชั่วโมงมากๆเลยค่ะ
กลิ่นเป็นไงคะหอม
อืม อืมหอม
แล้วก็อันนี้จะเป็นเห็ดภูฐานทอดกรอบค่ะซึ่งจะกรอบแล้วก็แป้งบางมากจะไม่เหมือนที่ไหนเลยกรอบนานด้วย
อืม ใช่อันเนี้ยพี่พัดเคยกินค่ะอันเนี้ย
อืม
confirm เคยไปทานที่ร้านอ่าก๋วยเตี๋ยวผักหวานที่นั่นก็มี
อ่ะใช่ค่ะสูตรเดียวกัน
อื
ค่ะเป็นตัว
ค่ะ
ม
ชูโรง
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุ้งนาทอดน้ำปลาค่ะเป็นกุ้งฝอยตัวเล็กนี่แหละเรามาทอดแล้วก็ปรุงรสให้มันมีความเค็มๆแล้วก็หวานนิดนึง
อืม
เนาะทานกับส้มตำอร่อยมาก
อ่าโอเคต่อมาค่ะต่อมามีอะไรอีก
อื ม
อันนี้
อืมอันนี้เมนูแนะนำเลย
อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ใช่ไหมคะที่ว่าขึ้นชื่อเออเป็นตัวไก่ย่าง
ใช่ค่ะเป็นไก่ย่างไก่ย่างคำปัน จะจะเป็นไก่ย่างชิ้นสะโพกแต่ว่าเราเลาะกระดูกมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ
อ
แล้วก็จะหมักเคืรื่องสมุนไพรเนาะจะย่างแบบหนังกรอบเนื้อนุ่ม
ม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
น่าทานไหมครูพักเก็บอาการก่อนค่ะเก็บอาการก่อน
น่าทานนะไม่จะบอกว่าจะบอกว่าจัดเหมือนในรูปเป๊ะเลยอ่ะเออออกมาแบบตรงปกอ่ะตรงปกอ่า
ใช่ใช่ตรงปก
ใช่
แล้วต่อค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุกสูตรของทางร้านเลยจะใช้ปลาดุกย่าง
อือหือ
ย่างก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปแกะเฉพาะเนื้อ
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็ไปลาบ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกไก่ย่าง
น้ำตกไก่ย่าง
อ่าใช่ค่ะก็จะเป็นเนื้อสะโพกไก่ย่างเหมือนกันแล้วก็เอาไปทำน้ำตกจ้ะ
อืม
โอเคค่ะ
อืม
เมนูต่อมาโอ้ทานหมดไหมเนี่ย
โอ้อันนี้
แกงเปิดหน่อไม้
เอ้ยเปิดหน่อไม้โอ้โห
เป็นไง
อาหารอีสานครบครันเลยนะคะ
ใช่แกงเปิดหน่อไม้นี่เป็นสูตรอีสานแท้ๆเลยค่ะใส่น้ำใบยะนางแล้วก็ใส่ข้าวเบือ
อ๋อ โอ
อื้ม
ข้าวเบือก็จะเป็นแบบทางอีสานเขาจะตำให้น้ำมันเคี่ยวเคี่ยวเหนียวเหนียวนิดนึง
ทำอ่า ใช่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 ชอบเลยแหละ
แต่ว่าทางภาคภาคกลางอาจจะไม่ใช้ข้าวเบือนะบางร้านแต่ว่าร้านเราอยากเป็นสูตรอีสานอะไรเงี้ย
คุณฝ้ายเป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
เป็นคนอยุธยาค่ะแต่สามีสามีเป็นคนนครพนม
อ๋อ
ก็เลยจะได้สูตรมาจากทางนั้นจากคุณย่า
อ๋อค่ะอืมโอเคเลยน่าทานทั้งนั้นเลยแล้วก็มีอื่นๆอีกก็เยอะมากเลยใช่ไหม
เยอะค่ะมีหลายอย่าง
ใช่จากที่ดูเมนูเมื่อสักครู่นี้เยอะมากๆเยอะ
เยอะมาก
ค่ะ
มากนะก็เลยเลือกเอาในสิ่งที่แบบเอ้ยเห็นว่าเป็นจุดเด่นของร้านด้วยนะคะ
ได้ ค่ะเดี๋ยวลองทานดู
โอเคได้เลยค่ะได้ยังไงก็เดี๋ยวลองทานกันก่อนนะคะงั้นขอบคุณคุณฝ้ายมากเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณเช่นกัน
เดี๋ยววันหลังวันหลังเรามาแวะมาอีกรอบนึง
ได้ค่ะ
นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มา
มา
มามามาพี่
ถึงเวลากินกันละ
ถึงเวลากินกันแล้วนะอ้าว
ลองชิมดูนะครูพักอันนี้สั่งมาไม่ใช่เหรอคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
มันคือ ตำลาวใช่ไหม
ตำลาวนะคะตำ
ตำตำลาวใส่บัว
ตำลาวสายบัวนะคะขออนุญาตนะคะบอกว่า
อืม ไหนครูพักลองชิมดูอร่อยไหมกลิ่นหอม
อืม
เป็นไงคะ โหใส่บัวกรอบขนาดนี้เลยใช่ไหม
อืม
เราได้ยินเสียงกรอบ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 
ถึงขั้นถึงขั้นสดน้ำปลาร้าเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
แสดงว่าโดน
ไปเอาพี่
พี่แพทไม่กินใช่ไหมไม่กินปลาค่ะแต่พี่กินตัวดีอันเนี้ยดีค่ะไม่มีคนแย่งอร่อยมากนี่เลยแกงเปิดสูตรพิเศษที่คุณป้าบอกมาโอ้โหนี่ใส่เครื่องมือโอ้โหแบบใส่อะไรใส่ปลาร้านิดๆกินได้เลย
อือหือ
อร่อยใช่ไหมคะ
นึกถึงบ้านเกิดเลยอ่ะเอาจริงๆเลยเนี่ย
อ่ะต่อมาต่อมาต่อมานี่กุ้งเลยนะที่คุณคุณป้าบอกนะกุ้งนากุ้งฝอยกุ้งนากุ้งฝอยกุ้งปลากุ้งปลาใช่
พี่ขอลองนิดนึง
อืม อือหือ
ค่ะ เป็นไงคะความฟิน อืม โอเคค่ะอร่อยอร่อยจริง
อืม อ่า
อันนี้ลาบปลาดุกปลาดุกโอ้ไม่ได้กินนานแล้วลาบปลาดุกนะคะที่เลาะเรียบร้อยใช่ไม่มีแป้งอืมเป็นไงคะอร่อยจริงพี่เอ๋ไม่ไป
ไก่
อ่า
อืมไปเลย
ครูพักก่อนเลย
เดี๋ยวกันนะเอาคนละชิ้นอ่ะเราแบ่งกัน
ได้ โอเคค่ะ อึ๊บโอเค
อืม จิ้มค่ะจิ้มน้ำจิ้มเด็ดรสเด็ดนี่คือของขึ้นชื่อของ
ใช่ของที่ร้านคำปันเลยค่ะตัวนี้จะเป็นตัวชูโรงของที่นี่เลยจะเป็นไก่ย่างส่วนใหญ่เขาจะเรียกไก่ย่างคำปันมันจะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เป็นไงคะมันจะไม่เหมือนที่อื่นนะ
อร่อยมาก เอาพูดจริงนะ
ใช่ หนังมันจะกรอบเนื้อมันจะนุ่ม
น้ำจิ้มเด็ดมากพี่กินน้ำจิ้มยัง
ยังค่ะ
เอาเลยเอาเลยน้ำจิ้มอ่ะ อร่อยจริงนะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ยังไม่พอค่ะมีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวน่ารักน่ารักนี่ไหมคะแม่ดูสิคะ
เข้ามา
โอ้เดี๋ยว
เป็นไงคะเป็นไง
เป็นไงโอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวกินกันต่อดีกว่ากินกันต่อเดี๋ยวมันเมื่อกี้เรากินสวยๆเกินไปอะพี่พี่พี่พัดเดี๋ยวเราขอกระซวบหลังไมค์แล้วก็
ฟินมาก ได้ได้ได้ค่ะ ค่ะ ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวตากล้องเราจะไม่ได้กินด้วยแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ร้านคำปันไก่ย่างหนึ่งเห็นชัดไหมคะหนึ่งร้อยบาทนะคะได้ หนึ่งจุดสาม เอ็ม พี ซึ่งเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะหกร้อย หกร้อยเจ็ดสิบห้าเราก็กดซื้อนะคะซื้อคูปองแล้วก็ใส่ยอดเข้าไปนะคะ
หกร้อยเจ็ดสิบห้า
หกเจ็ดห้านะขึ้นเลยนะคะแปดจุดแปด
หกร้อยเจ็ดสิบห้าใช่
เอ็ม พี นะคะ แปดจุดแปด เอ็ม พี ปุ๊บอ่าเรียบร้อยจะขึ้น คิว อาร์ code แบบนี้เราก็ยื่นให้กับทางร้านทางร้านเชิญค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะไงขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะเป็นไงลืมสัมภาษณ์เลยนะคะว่ายากไหมคะสำหรับร้านเนอะ
เห็นไหมคะ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นไงคะสะดวกสบายสบายมากๆนะคะในการ
ใช่
นะคะในการช็อปใช้แชร์นะคะกินอาหารร้านต่างๆที่เข้าร่วมกับมุมมองของเรานะเราก็ผู้ขายก็ได้ขายนะคะได้ขายสินค้าขายอาหารให้กับสมาชิกมุมมองที่มีเป็นแสนๆคนตอนนี้ไม่พอส่วนสมาชิกก็ได้แต้มได้คะแนนสามารถเอาไปแลกเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดหรือเอามาซื้อทุกอย่างที่อยู่บนแอปได้หมดเลย
แอปมุมมองใช่ ค่ะ ใช่ ได้หมดเลยค่ะ
เนาะเป็นไงคะพี่พัฒน์มันสุดยอดไหมคะ
ใช่ สุดยอดค่ะอิ่มด้วยอิ่มแล้วก็ได้เงินคืนด้วยนะดูดิเนาะมีที่ไหนอะเนาะ
เออ เนาะ มีที่ไหนมีที่นี่แหละค่ะที่แอปที่มอนะคะ
ใช่มีที่มูมอที่เดียวนะคะ
อ่าโอเคค่ะยังไงใครผ่านไปผ่านมานะคะก็อย่าลืมนะคะแวะเข้ามาทานอาหาร
ค่ะ ที่ร้านคำปันไก่ย่างนะคะ
คำปันไก่ย่าง รับรองว่าเด็ดอร่อยมากๆนะคะเดี๋ยวอย่างนี้ยังไงวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะพี่พัฒน์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
ย
ย